ที่ตากผ้า
ซักล้าง
ที่ตากผ้าในห้อง
ในห้อง
แต่แต่ไม่มีเครื่องซักผ้านะ
โอ้ไม่มีค่ะ
สนับสนุนจาก
<laughs> ไม่ต้องซับมือไปก่อนค่ะ
หน้าต่างไม่มีเปิดนะ
อ่าเบื้องต้นของเราไม่มีระเบียงแต่สามารถเปิดได้
เปิดเปิดได้ค่ะไม่กระโดดไม่ได้
เปิดได้แต่ว่าขนาดว่าจะขอความร่วมมือสำหรับเคส
ผมไม่อยากให้เปิดอะล็อกเลยได้ไหม
ถ้าถ้าถ้าทางนี้ขอร้องขอก็โรงแรมสามารถ
แอร์
support ได้ค่ะ
แอร์
แอร์แยกค่ะแอร์แยกเพราะว่า
แอร์แต่ละตัวแอร์แต่ละห้องครับ
เพราะ
ก็น่าจะล่มได้นะ
ค่ะ
หรือหรือไง
แต่ว่าต้องต้องน่าจะมีอากาศก็หายใจไม่ดี
ยังไม่ได้ขยายห้อง
อันนี้เป็นส่วนห้องเล็กนะคะ
ห้องเล็กคือคนเดียวใช่ไหมครับ
มีเตียงคู่
โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ของเราครับ แล้วแล้วแล้วพอคุณหมอมาตรวจคุณหมอก็เข้าไป ที่ที่รอตรวจนะครับ อันนี้แล้วก็เริ่มตรวจ พอพอพอเริ่มตรวจแล้วมันก็จะมีใบแจ้งเตือนที่แอปพลิเคชันของคนไข้ว่าคุณหมอคุณหมอเรียกตรวจแล้ว หลังจากนั้นเอ่อคนไข้ก็จะเข้าไปในในแอป แล้วก็
ค่ะก็สามารถติดต่อสื่อสารกับพยาบาลที่เคาน์เตอร์ได้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีการบอกคนไข้ว่าให้เขาวัด vital sign เอ่อให้วัดเอ่อวัดอุณหภูมิวัดออกซิเจนทุกวันก่อนเวลา 9 โมง แล้วก็สามารถส่งมาจากแอปนี้ก็ส่งมาที่เคาน์เตอร์พยาบาลค่ะแล้วในตรงเนี้ยสามารถแยกแยะได้ว่า
แต่แต่เราตกลงครับ ถ้าไม่รู้จักกันก็ต้องอยู่ด้วยกันได้ครับเหมือนกับเหมือนกับเวลาเรามาเพื่อนกัน
ถ้าครอบครัวมาอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกัน
ครอบครัวอยู่ด้วยกันครับ ถ้าไม่รู้จักกันก็ต้องอยู่ด้วยกันได้ครับ
ถ้าสมมติว่าสามีภรรยาแล้วก็ลูกคนก็ไปหาห้องที่
เดี๋ยวดูห้องควบคุมห้องละก่อนที่ห้องมอนิเตอร์
มีกล้อง มีกล้องดูใช่ไหม
เอ่อในห้องมีกล้อง
แต่ทางเดินมีไหมทางเดินเออนี่ก็โอเคสอง
สามสามนี่ครอบครัว
อย่างนี้อย่างนี้นับ อย่างนี้นับสองสองคนหรือคนเดียวนับคนเดียว
รับรับหนึ่งคนก็ได้แต่ถ้ากรณีเป็นสามีภรรยาหรือว่ามีบุตรก็อยู่สองภาษา
ยังไงก็คือหมายความว่าก็เกินสองร้อยสามสิบถูกไหมอย่างอันนี้เจ็ดสิบยังไงก็เกิน
ถูกค่ะ ถูกต้องค่ะท่าน
อาจจะได้แปดเก้าสิบก็ได้อืม
ถูกต้องค่ะเพราะคุณ double ได้ค่ะ
เราเราจะให้อยู่สองคน โดยที่ไม่รู้จักกันก็คือ
ก็โอเคนะห้องก็ไม่ได้เล็กเท่า
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยกัน
ไหร่นะ
อันนี้เป็นไซส์ที่เล็กสุดเลย
โอ้ห้องไหมนะครับสามสามสิบสองตารางเมตรครับ。